สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเดินไปเที่ยวชมสวนสมเด็จย่านะคะ อุทยานสวนสมเด็จย่าวันนี้เขามีงานถนนคนเดินค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ถ้ามาจากถนนสมเด็จเจ้าพระยานะคะ สมเด็จเจ้าพระยามาทางโรงพยาบาลตากสินนะคะ ก็จะเลี้ยวตรงซอยหลังวัดอนง ถ้าลงมาจากสะพานพระปกเกล้านะคะ ลงมาจากสะพานพระปกเกล้าฝั่งพระนครก็เลี้ยวซ้ายสามแยกมารยาทดีนะคะ หรือ ซอยอุทัยนะคะ ก็จะเลี้ยวเข้าไปตรงอุทยานสวนสมเด็จย่าซอยสมเด็จเจ้าพระยาเขตคลองสานนะคะ ไปค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นแถวที่บ้านก็อยู่เนาะ ก็จะใกล้ๆเดินไปก็ประมาณห้าสิบเมตรค่ะอามาเลย เข้าตรงซอย หลังวัดอนงนะคะ ตรงไปข้างในก็จะมีร้านไซนะคะร้านไซร้านอาหารไฮโซนะคะ จะมีตึกนะคะบ้านเก่าแก่ นะคะเป็นตึก อุทยานสวนสมเด็จย่าจะปิด ปิดเปิดเป็นเวลานะคะ เข้ามาเที่ยวชมได้นะคะ มองเห็นตึกไกลๆนั่นไหมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นะคะ มีงานถนนคนเดินปกตินะคะ สมัยก่อนที่เลี้ยงหลานนะใช่หลานมาเล่นอยู่ในสวนนี่แหละ
มาชนกับรถอะไร
ตรงนี้ก็จะเป็นซอยอุทัยที่ลงมาจากถนนประชาธิปกนะคะเลี้ยวซ้าย เฉลิมพระเกียรติ จะมีงานเดินเที่ยวชม อ่ามาเจอร้านก๋วยจั๊บเจ้าประจำ เจ้าดั้งเดิม ก๋วยจั๊บเจ้าดั้งเดิม
ก๋วยจั๊บ rare item ด้วยนะ
ตรงไปก็จะเป็นศาลกวนอูนะคะศาลกวนอูมัสยิดกูตินนะคะอยู่ข้างในเลยค่ะ บ้านอากงอาม่ากาแฟอากงอาม่าก็อยู่ตรงนี้นะคะร้านทรายอยู่ตรงนี้หมดเลยป้าจิรัตน์ขายเตาถ่านศาลเจ้าพ่อเสือ อุทยานอ่ะไปค่ะเข้าไป เข้าไปกันค่ะประตูที่หนึ่ง คนไม่ค่อยเยอะเหรอคะ หรือว่างานเขาเพิ่งเพิ่งเริ่มอ๋อ อันนี้อันนี้เราจะเข้ามาในอุทยานก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะเข้ามาตรงสวนอุทยานสวนสมเด็จย่านะคะเดี๋ยวจะพา นี่ค่ะ เขาจะมีงานอยู่ข้างหลังค่ะตรงทางเข้าศาลกวนอูนะตรงนี้จะพามาอุทยานก่อนนะเข้ามาในอุทยานก่อน สวนต้นไทรก็ประมาณร้อยปีค่ะ นะคะ โบราณ อุทยานสวนสมเด็จย่านะคะ ก็จะเป็น สวนค่ะเป็นสวนเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ เป็นตึก ต้นไม้เก่าแก่ค่ะประมาณหนึ่งร้อยปี ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะพิพิธภัณฑ์ที่สมเด็จย่าเคยอยู่ แถวนี้นะคะ สมเด็จย่าเคยอยู่แถวนี้ก็จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์ เปิดปิดเป็นเวลานะคะเดี๋ยวก็จะพาเข้าไปดู นะคะ เวลาทำการนะคะแปดนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกายกเว้นวันหยุดขัตฤกษ์ ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมโอเค เปิดปิดเป็นเวลานะคะเปิดเวลาทำการแปดนาฬิกาสามสิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาฬิกานะคะยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์ตัวนี้ก็ไม่ให้เข้าไปถ่ายวิดีโอนะคะมาเที่ยวชมได้นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะสองฝั่งเลยค่ะ ปิดเปิดเวลาเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวก็จะพาเดินชมในสวนนะ อ่ามาดูแต่ละจุดละจุดนะคะ ร่มรื่นค่ะในสวน สมเด็จย่า ตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรม ของสมเด็จย่าท่านเคยอยู่ที่นี่นะคะ นี่ค่ะเป็นบ้านโบราณค่ะ เป็นบ้านโบราณ ต้นไม้ใหญ่ต้นไทรค่ะ อายุร้อยกว่าปี มาเที่ยวนะคะมีที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ ข้างในเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายเป็นวิดีโอไม่ไม่อนุญาตให้เก็บภาพนะคะก็เลยได้ถ่ายให้ดูแต่เฉพาะด้านนอกแต่อนุญาตให้เข้าไป ชมได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นประวัติของสมเด็จย่านะคะ ประวัติของสมเด็จย่าพ่อมีอาชีพช่างทำทอง ทั้งแม่คำและป้าช่วยจะเป็นผู้ช่วยพ่อชูในห้องที่มียกพื้นจะตั้งพระพุทธรูปมีเตากลมๆอยู่หนึ่งเตาเป็นเตาถ่านมีสบู่อยู่สำหรับ ขอโทษค่ะมีสุกติดอยู่สำหรับเป่าให้ถ่านร้อนนี่ก็จะเป็นประวัติของ สมเด็จย่าท่านที่อยู่ เคยอาศัยอยู่บริเวณนี้นะคะนั่นก็จะเป็นเตาถ่าน นะคะการทำทอง ที่นอน ห้องนอนลำลองนะคะ ค่ะ สมัยก่อนก็จะเป็นบ้าน นี่ค่ะนี่เป็นของโบราณเลยนะคะ ต้นไม้ อิฐ นะคะอิฐ ก่ออิฐค่ะของโบราณค่ะ นี่ค่ะเป็นประตู ของสมัยก่อนนะคะไม่ได้แต่งเติมขึ้นมาใหม่นะคะเพียงแต่ของเป็นของเก่าค่ะเป็นของเก่าดั้งเดิมนะคะ สวนสมเด็จย่านะ สวัสดีค่ะต้น ตรงนี้ไปไหนอยู่ตรงอ่างโบราณน่ะ หักเหรอ เหรอไม่ได้มาสอ๋อเหรอ น่าจะมีตรงนั้นอ่ะมีบ่อน้ำโบราณเดี๋ยวก็มีต้นไม้ หักไปแล้วต้นหนึ่งใช่ไหมไม่ได้มานานแล้ว ไม่ค่อยได้มาเด็กๆไม่อยู่แล้วไงเมื่อก่อนเนี่ยมันตามมาอุ้ยดอกปีบ อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บดอกปีบดีกว่า ดูต้นดอกปีบค่ะ ดอกดกมากดูสิ เดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลัง อุทยานสวยมากเลยค่ะนี่ก็จะเป็นบ้านของประชาชนสมัยก่อนนะคะแต่ก็มีการย้ายออกไปแล้วแต่ก็ยังคงเอาไว้อยู่นะคะ มุมกว้างนะคะมีต้นดอกปีบหลายต้นค่ะดอกดกมากปกติแล้วเมื่อก่อนจะมาเก็บนะคะแต่นี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่างๆเดี๋ยวเข้ามาเก็บดอกปีบ แล้วก็จะมีคนมาออกกำลังกายค่ะมาเดินนะคะตามเส้น ดูดิ อาเฮีย สวัสดีค่ะ เป็นต้นดอกปีบ ค่ะก็จะเป็นบ้านของคนสมัยก่อนนะคะเชิญค่ะเชิญเดินเลยลูกเดินเลย นี่ค่ะจะเป็นห้อง อิฐแดงค่ะเมื่อก่อนจะสมัยก่อนจะทนทานเนาะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรงคนเดินออกกำลังกายค่ะ ก็จะมาเดินบ่อยๆเนาะ เสียดเวลาก็จะมาเดินกันมาเที่ยวนะคะ สวยมากๆนี่ค่ะเป็นบ้านของคนอยู่อาศัยสมัยก่อนนะคะเนี่ยก็จะเป็นตรงหน้าต่างเป็นตึก ต้นไทร อายุร้อยกว่าปีแล้วค่ะ ต้นไทรต้นใหญ่มาก ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหลังของอุทยานสวนสมเด็จย่านะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อเสือนะคะขึ้นชื่อนะคน คนที่อยู่ไกลๆกันเข้ามากราบไหว้ขอพร เนี่ยเดินตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นอุทยานสวนอ่าเป็นศาลเจ้าพ่อเสือนะคะเดี๋ยวตรงนี้ก็จะพาเดินมาตรงมุมนี้นะคะ ต้นไม้อายุเป็นร้อยปีแล้วนะคะ มุมหนังสือ ร่มรื่นค่ะมีต้นไม้อายุร้อยกว่าปีทั้งนั้นเลย หนุมานประสานกาย ตรงด้านหลังนะคะตรง ลานตัวหนอนเขาก็จะมีงานค่ะมีงาน ถนนคนเดิน ก็จะมีงานนะตรงฝั่งโน้นก็จะเป็นสวน เป็นสวนนะคะเขาจะจัดกิจกรรมกัน ทุกเดือนค่ะ มีกิจกรรม ถนนคนเดิน ข้างในก็จะมีศาลกวนอูด้วยนะคะเป็นศาลโบราณศาลเก่าแก่
ทำเหมือนเป็นยูทูบเบอร์เลยนะ
ไงเด็กๆ อ้าวเจอใครไม่รู้นี่ <laughs> แล้วมาคนเดียว
เดินหนี
แล้วคุณดามายัง
คุณดามาตื่นเจ็ด บ่ายแล้ว
เอาเหรอ ไม่เห็นก้อยเพิ่งมา อ๋อเหรอ ได้เข้าไปศาลยัง เนี่ยพอเดินออกมาประตูนี้ก็จะเข้าไปตรงนี้จะเป็นถนนคนเดินนะคะเป็นกิจกรรมที่จัดกันนะคะ
จากใจจริงๆเดินผ่านไปผ่านมาหน้าตาคุณคุณ
สวนสมเด็จย่าค่ะ เดินทะลุไปหน่อยหนึ่งก็จะเป็นศาลกวนอูนะคะศาลกวนอูเก่าแก่ขึ้นชื่อ อย่าลืมแวะมากราบไหว้นะคะ นี่ค่ะข้างในก็จะเป็นศาลกวนอูติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ศาลกวนอูเถิบเข้าไปหน่อยนึงก็จะเป็น ร้านไซกาแฟอากงอาม่านะคะ มีอาหารป้าจิรัต เตาถ่านขึ้นชื่อนะคะ ลานตัวหนอน ร้านใส่ผ้าสวย มุมนี้ยังไม่ได้เข้ามาเดี๋ยวพาชมมุมนี้หน่อยนะคะ สมเด็จย่าเป็นรูปปั้นของสมเด็จย่าท่านนะคะ ไม่กล้าเดินเข้าไป <laughs> ไม่รู้เขาอนุญาตหรือเปล่า รูปสวนสมรูปสมเด็จย่าเป็นรูปปั้นค่ะท่านั่งตรงนั้นไม่กล้าเดินเข้าไปค่ะ นี่ก็จะเป็นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะคะสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะคะของจิตไทยครองใจชนะ ใจชน ตรงนี้ก็จะเปิดปิดเป็นเวลานะคะเขาไม่อนุญาตเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอนะคะ ได้เท่านี้ มาชมมาเยี่ยมชมมาเที่ยวนะคะ มีที่จอดรถสะดวกสบายค่ะ บรรยากาศธรรมชาติ เสียงนกเสียงกา เดี๋ยวจะแวะมาเก็บดอกปีบเนาะ วันนี้คนเยอะไปหน่อย มาวันธรรมดา มาเที่ยวชมนะคะ เอาละค่ะอุทยานสวนสมเด็จย่า